ฝ้าแดดคืออะไรและเราจะป้องกันดูแลได้อย่างไรบ้าง ต้องบอกเลยนะคะว่าเป็นฝ้าอีกชนิดหนึ่งที่ลูกค้าเราเนี่ยปรึกษาเข้ามาค่อนข้างจะเยอะมากๆ วันนี้ห้ามพลาดเลยนะคะ ก่อนอื่นอย่าลืมกดไลค์กดติดตามหรือกดหัวใจให้กัน ถ้ามีคำถามฝากไว้ได้ที่คอมเมนต์ค่ะ มาเลยนะคะกับฝ้าแดด ทำไมคนถึงเป็นเยอะแล้วมาปรึกษากันเยอะ ก็เพราะว่าเมืองไทยเมืองร้อนนั่นเอง คำว่าแดดก็คงเลี่ยงไม่ได้จากแดดนะคะ เรามาดูกันว่าสาเหตุจริงๆ แดดแล้วนอกเหนือจากแดดมีอะไรอีกนะคะ สาเหตุของฝ้าแดดก็มีด้วยกัน2อย่างค่ะ อย่างแรกก็คือเราเนี่ยไปโดนแสงแดดแสง UV ก็คือไปทำงานกลางแจ้งบ้างออกไปตากแดดบ้างทำกิจกรรมพวกกีฬาหรือว่าการขับรถก็เกี่ยวนะ ขับรถขับมอเตอร์ไซค์และต้องตากแดดอยู่เป็นประจำทุกวัน อันเนี้ยสามารถจะทำให้เกิดฝ้าได้ เพราะแสง UV มันกระตุ้นเม็ดสีเมลานินให้เข้มขึ้น แล้วเกิดเป็นฝ้าแดดค่ะ อันเนี้ยคือสาเหตุแรกนะคะ สาเหตุที่2ก็เกิดจากของรอบตัวเราเลย ต้องบอกว่าเป็นแสงสังเคราะห์นั่นเอง จากอุปกรณ์ ไอทีทั้งหลาย พวกที่ใช้ไฟฟ้าอยู่รอบตัวเรา เช่นแสงไฟนีออน แสงไฟสปอตไลท์นะคะ แสงไฟจากจอมือถือโน้ตบุ๊กคอมพิวเตอร์ ต้องบอกว่าเคสลูกค้าKETHYหลายๆคนเนี่ยไม่เคยตากแดด ตากน้อยมากๆ เพราะว่าออกจากบ้านไปทำงาน ตั้งแต่เช้าตรู่เลย แดดยังไม่มาเลย เขาบอกว่า6โมงกว่าๆ7โมงแดดยังไม่มาเลยนะคะ แต่มาทำอยู่ในห้องแอร์ เปิดคอมทั้งวัน บางวันนั่งไปครึ่งค่อนวัน 8-10 ชั่วโมงจ้องหน้าจอคอมแบบนี้ ฝ้ามันขึ้นมาได้ยังไง ก็เพราะว่าหนึ่งในสาเหตุนั้นก็มาจากแสงจากอุปกรณ์ ไอที พวกนี้ค่ะ สามารถกระตุ้นฝ้าได้ และหลายๆอาชีพนะคะ ที่มาปรึกษาเราเช่นบุคลากรทางการแพทย์ อันนี้จะทำงานกับแสงสปอตไลท์ที่มันยิงมา หรือแม้แต่กระทั่งพนักงานขายที่ไม่ได้ออกไปตากแดด เขาอยู่ในห้างสรรพสินค้า แต่ว่าต้องอยู่กับตู้โชว์สินค้าที่มีแสงสปอตไลท์แบบจัดๆ แสงแรงๆพวกนี้ทำให้เกิดฝ้าได้ อันนี้พอเรารู้แล้วสาเหตุเนี่ยมาจากอย่างนี้นี่เอง แล้วลักษณะของฝ้าแดดเนี่ยมันมียังไงบ้าง หน้าตาเป็นยังไง มันมีด้วยกัน2แบบนะคะ ก็คือฝ้าตื้นและฝ้าลึก คำว่าฝ้าตื้น แน่นอนมันก็ตื้นๆ อยู่ตรงผิวด้านนอกตรงนี้คือผิวหนังชั้นกำพร้า สิ่งที่มันจะแสดงออกมาก็คือสีที่ค่อนข้างจะเข้ม เช่นสีดำ สีน้ำตาล และมีขอบชัดเจนค่ะ แต่เป็นข้อดีนะคะ เพราะว่าฝ้าตื้นสามารถดูแลทำให้มันจางลงได้ง่ายกว่าการเป็นฝ้าลึกค่ะ และถ้าเป็นฝ้าลึกเป็นยังไง ก็คือลึกไปถึงผิวหนังชั้นในนั่นเอง สีมันก็จะจางๆหน่อยเป็นสีน้ำเงินอมม่วงบ้าง ขอบไม่ชัดเจนนะคะ ถ้าเป็นฝ้าลึกต้องบอกว่าอันตรายเพราะว่ามันอยู่ลึกข้างในการดูแลรักษาให้มันจางลงเนี่ยจะค่อนข้างจะช้ากว่าและเห็นผลได้ยากกว่าค่ะ แต่ทีนี้ถ้าเกิดเราเนี่ยละเลยเลยไม่ได้ดูแลไม่ได้สนใจปล่อยให้ไปเป็นฝ้าแดดอยู่แบบนี้นานวันเข้าฝ้าจะเข้มขึ้นสีฝ้าเนี่ยมันจะชัดขึ้นดังนั้นปล่อยปละละเลยไม่ได้นะคะวิธีการป้องกันของที่จำเป็นเลยคือครีมกันแดดค่ะคุณขาดไม่ได้เห็นไหมคะว่าไม่ว่าจะเจอแสงแดดหรือว่าอยู่ในร่มเราก็เจอแสงไฟจากอุปกรณ์ไอทีแสงนีออนอีกจึงต้องทาครีมกันแดดวันนี้เราก็มีแนะนำนะคะเนื่องจากว่าหลายคนเนี่ยบอกว่าทาครีมกันแดดแล้วมักจะไม่ค่อยชอบทาเพราะมันเหนียวมั่งเนอะหนะมั่ง ทาเข้าไปแล้วมันวอกแนะนำเลยตัวนี้นะคะ BB กันแดด KETHY SPF 50 PA บวกๆที่กันได้ทั้ง UVA UVB แสงสีฟ้าแบบไม่มันไม่เหนียวไม่วอกไม่เยิ้มตัวนี้เป็นทั้งบำรุงกันแดด 50 เท่า makeup base หน้าใสและรองพื้นเกรดพรีเมียมที่เข้าได้ทุกสีผิวทาซ้ำระหว่างวันได้ด้วยขนาดใหญ่บึ้ม 100 กรัมนะคะเกดใช้ทั้งหน้าและตัวเนี่ยเป็นเดือนเลยกว่าจะหมดคุ้มมากๆคุ้มจริงๆและทามาเนี่ยสามารถตบแป้งทับมาออร่ากระจ่างใสหน้าไม่ drop ค่ะในระหว่างวันก็แนะนำนะคะ item นี้แต่สำหรับใครที่เป็นฝ้าไปแล้วตัวที่จะต้องดูแลก็คือบำรุงที่ลดเม็ดสีเมลานินแนะนำเป็นตัวนี้ค่ะตอบโจทย์มากๆเซรั่มลดฝ้าหน้ากระชับระดับยีนจาก KETHY ที่ช่วยลดเม็ดสีเมลานินถึงระดับยีนผิวไม่แห้งนะคะเพราะเขาเติมน้ำให้ผิวและยังฟื้นฟูเซลล์ผิวใหม่ลดอาการแสบแดงแสบก้านสำหรับคนที่แพ้สารมาในชุดนะคะสำหรับชุดดูแลฝ้าก็จะมีเซรั่มแล้วก็กันแดดอีกตัวหนึ่งคือจะเป็นสบู่ล้างหน้าค่ะสนใจทักเข้ามาขอราคาพิเศษได้นะคะ